บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากทองใบทิพย์พิชัย กับการส่งต่อแรงบันดาลใจสู่ชุมชน วิถีชีวิตแบบพออยู่ พอกิน และพอประมาณ ตามแบบอย่างทองใบทิพย์พิชัย สามารถพึ่งพาตนเองได้ สร้างความสุขแก่ตนเองและครอบครัว
ใจรักตรงนี้ รักที่คำในหลวงว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยกินไม่หมดชั่วลูกชั่วหลานเป็นคล้ายๆเปรียบน้ำซึมหมอลึกร่วมมือเขามาเฮ็ดนำเพิ่นพอต้องมาเฮ็ดตรงนี้แล้วก็รู้สึกดีขึ้นรู้สึกว่ามีความสุขเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู เลี้ยงปลาเลี้ยงกบไปจั่งซี้ก็ปลูกชมพู่ปลูกบักม่วงแก้วผลไม้ทุกอย่าง
เกษตรกรผู้ไม่เคยหยุดนิ่ง เพิ่มพูนความรู้ด้วยการไปศึกษาดูงานตามสถานที่ต่างๆ เกี่ยวกับการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาปฏิบัติใช้ในชีวิตจริง จนประสบผลสำเร็จแล้ว ยังนำองค์ความรู้ที่ได้มาถ่ายทอดสู่คนในชุมชน
ตั้งใจว่าได้ทำความดี ทำเป็นครอบครัวสีขาว ทำเป็นตัวอย่างเยี่ยงอย่างให้ชุมชนตำบลของเจ้าของ เข้าสู่อำเภอ จังหวัดของตัวเองให้มีหม่องแหล่งท่องเที่ยวหม่องศึกษาดูงาน เหมือนอำเภออื่นของเขาไป เนี่ยความตั้งใจ
และนี่คืออีกหนึ่งแบบอย่างที่สามารถทำได้จริง เป็นแบบอย่างแห่งหลักปรัชญาที่พิสูจน์แล้วว่า ความพอเพียงสามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสร้างความสุขที่แท้จริง ไทยเบฟขอบันทึก ทองใบทิพย์พิชัย กับการส่งต่อแรงบันดาลใจสู่ชุมชน เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน